แตกอีกแล้วครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ศักดาบาดาล โซลาร์เซลล์ทุกท่านครับ วันนี้แตกอีกแล้วครับ ครับ โคกหนองนาครับ โคกหนองนาโคกหนองนา จบที่ เจ็ดสิบเมตรครับ ลุ้นแทบขาดใจ น้ำเต็มสระแน่นอนครับเต็มคลองครับ ตอนนี้ขุดคลองรอบพื้นที่ครับ วางระบบน้ำ นะครับเฮียครับ เฮียเจ้าของ พื้นที่ครับมาจากกรุงเทพ น้ำ เหลือๆครับ โอ้โห ฉลองงานบวชครับ สนใจเจาะบ่อบาดาล เพื่อการเกษตรครับ ใส่ไร่ใส่นาใส่สวน ครับ บ้านพักโรงแรมรีสอร์ทครับโรงงานอุตสาหกรรม ติดต่อสอบถามได้ครับ ศักดาบาดาล ศักดาโยธาบาดาลโซลาร์เซลล์ครับ ตอนนี้หัว ไปไม่ไหวแล้วครับไม่กระแทกแล้วครับ <laughs> น้ำเยอะลมต่ำครับลมต่ำลมไม่แรง เพิ่มเออ เหลือๆครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ทีมงานคุณภาพครับผม โอ้โหน้ำเหลือๆครับตอนนี้ ไหล เต็มคลองแล้วครับ ลงคลองแล้วลงคลองแล้ว ครับ ยี่สิบสามสิบคิวได้ครับ ความลึกเจ็ดสิบเมตรครับ ฝากทีมงานด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยครับ ศักดาบาดาลโซลาร์เซลล์ครับศูนย์ แปด ห้า สี่ หก สาม สอง แปด สาม ห้าครับ ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยนะครับขอบคุณครับผม